สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ เอ็น เอส พี Scar Studio นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวแอปพลิเคชัน จี พี เอส มือถือใช้งานแบบออฟไลน์นะ ก็คือไม่ต้องใช้เน็ตนะครับ เพียงแค่เรารู้จุด รู้ รู้ว่าเส้นทางที่เราจะไปอยู่จุดจุดไหนนะฮะ สำหรับคนที่บางทีอาจจะอินเทอร์เน็ตมือถือหมดนะฮะเนี่ย ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตนะ ให้ดูเลยเนี่ย ไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ต ก็ให้เราเข้าแอปไปเลยนะฮะ ก็คือมันจะติดติดตาม จี พี เอส ก็คือจับจุด จี พี เอส ของเราจากสัญญาณมือถือจากสัญญาณ จี พี เอส ของเครื่องเรานะฮะ ตอนนี้เนี่ยเวลาผมหัน ตอนนี้ผมกำลังหันมือถือนะ มันก็หมุนตามนะครับผม เนี่ย ตัวนี้ก็ใช้งานได้จริง ผมรีวิวไปแล้วไปคลิปหนึ่งนะฮะ อันนี้ผมก็จะมารีวิวอีกซ้ำอีกทีหนึ่ง ก็ส่วนส่วนของวิธีการติดตั้ง การลงอะไรต่างๆเนี่ยผมจะสอนคลิปหน้านะฮะ คลิปนี้ก็ ก็มาดู option ของเขาก่อนนะผม เกริ่นๆ option ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าพูดไอ้นี่เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป option เขาก็จะมี ตัวนี้ก็เป็น mod นะฮะ จะมีจับความเร็ว ว่าเราตอนนี้เราวิ่งเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ตรวจตรวจจับกล้องจับความเร็วจากบนทางด่วนหรือตามถนนหมู่บ้านตามอะไรต่างๆ อย่างถ้ามีนะฮะ อย่างทางด่วนนี้จับได้แน่นอนนะฮะ เพราะว่าเวลาผมกลับบ้านเนี่ยผมจะเปิดตัวนี้ไว้นะฮะ อย่างเขต เก้าสิบ อย่างนี้มันก็จะมี ผมก็จะตั้งไว้สัก สามร้อย เมตร เผื่อแบบเราชะลอรถนะฮะ เราเบรกรถ แล้วก็เผื่อรถข้างหลังวิ่งมาอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะเผื่อไว้ตรงนี้นะ ผมจะเผื่อไว้ ตอนนี้ก็คือ จี พี เอส มันจับจุดที่เราอยู่นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะ ก็เพิ่งอัปเดตไปเนี่ย มันจะมีปั๊ม เวลาซูมเข้าใกล้ๆเลยปั๊ม มีร้านอาหาร มีอะไรต่างๆนะครับผม แล้วก็จะมีแบบโหมด โหมด โหมดบันทึกเหตุการณ์ฉุกเฉินก็คือเวลาเราจับไว้หน้ารถเนี่ย มันจะเปิด เปิดใช้งานกล้องนะฮะ แต่แผนที่เรายังสามารถดูได้ แต่มันจะเป็นบันทึกเหมือนกับพื้นหลังนะฮะ ก็ผมก็จะกลับห้องนะ ตอนนี้ห้องผมก็จะอยู่ประมาณไหนวะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ผมก็จะจับไป หนึ่งจุดเจ็ด กิโลบ้านว่านะฮะ ส่วนทางด่วนทางเวลาเราวิ่ง สอง เลนหรือ สี่ เลนเนี่ย มันจะแสดงแผนที่อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็มาดูกันนะครับผม แล้วก็กดไปเลยครับผม อ่า ก็เราจะออกไปกันแล้วนะฮะ อ่า ตอนนี้ความเร็วกำลังขึ้นนะครับผม ความเร็วกำลังวิ่ง ตอนนี้ผมวิ่งเกือบสี่สิบแล้ว มันอาจจะ บวกลบอาจจะสิบหรือห้านะครับ บวกลบ จาก จากไมล์รถของเรานะครับผม อ่า ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่สี่สิบนะฮะ มันสามสิบ สี่สิบ มันก็เนี่ย ถ้าถนนเลนเดียวเนี่ย มันจะไม่แจ้งเตือนนะผม สองเลนเนี่ย มันจะแจ้งเตือนมีทั้งสวนเลน แล้วก็ จับจุดว่าตรงนี้มีกล้องจับความเร็วไหมอะไรต่างๆนะฮะ อ่า อันนี้มันจะมีโหมด เอช ยู ดี หรือเปล่าที่เป็นโหมดสำหรับกลางคืนน่ะ มันจะไม่แยงตานะฮะ ก็ตอนนี้กำลังจะกลับหอก็เลี้ยวขวา ไอ้เลี้ยวซ้ายนะฮะ อ่า ผมก็จะค่อยๆขับไปเนาะ เพราะว่าอันตรายนะครับผม เวลาเราอะบางทีขับรถเล่นมือถือคุยมือถืออย่างนี้ เกิดอันตรายได้นะฮะ อ่า ถือว่า ค่อนข้างแม่นยำ ไม่ค่อนข้างนะฮะ แม่นยำเลยนะฮะ ใช้ดีพอๆกับสำหรับใช้ดีพอๆเหมือน แมป Google ของเราเลยนะฮะ ใช้ดีความแม่นยำเนี่ย ตรงผมให้เต็มร้อยเลยนะฮะ แอปนี้ ก็ตอนนี้มันจะมีโค้ง มันก็จะแสดงโค้งนะฮะ ส่วนถ้าเราอย่างออกทางด่วนหรือใกล้ถึงปั๊มสักหนึ่งกิโลห้าร้อยเมตรหรือสิบกิโลเนี่ย มันก็จะ แสดงขึ้นมา หน้าแอปพลิเคชันนะฮะ อ่า เนี่ยมัน ถือว่าแอปเขาทำค่อนข้างดีนะฮะ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อนะ ผมก็คือผมโหลดมาจาก เว็บนะฮะ ก็ตัวนี้ผมไม่ได้ดูมาหรอก ก็คือผม search ดูนะ ผมชอบอยู่แล้วแนวแบบ จี พี เอส แนวไอเนี่ย ก็คือ search ค้นหาทำเองลองเองทำเองนั่นนั่นแหละ ใช้ดีนะฮะ จับกับอุบลผมก็จับมาแล้วนะฮะ แต่ผมไม่ได้รีวิวลง มันอาจจะนานนะ กลับอุบลนี่ช่วงปี หกสองเนี่ย ปีเนี่ย ผมกลับก็นั่งรถประมาณสิบสองชั่วโมงนะฮะ ขับเอง ตอนนี้เราก็วิ่งอยู่ เกือบห้าสิบ มันก็สี่สิบห้า มันอาจจะบวกลบ บวกลบสิบ บวกลบห้า บวกลบสิบ ประมาณนี้นะ จากความเร็วไมล์รถ อ่ะ ผมก็ชะลอนิดนึง มีรถสวนมา มันก็แสดงจุดต่างๆนะ เวลาเราผ่าน มันจะมีโหมดแสดงเวลาเราถึงตึกสูงนะ พื้นที่ที่มันสูงๆนะฮะ เป็นในโหมด สาม ดี นะฮะ แต่ผมไม่ได้ตั้งไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจ จะแสดงว่าตึกนี้เราถึงเขตพื้นที่ พื้นที่สูง มีตึกสูงอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ตอนนี้ผมขับอยู่ประมาณเกือบห้าสิบ มันก็สิ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ใช้งานสำหรับบางทีมันเน็ตสัญญาณไม่ดีอะไรประมาณนี้นะฮะ เราก็สามารถใช้จาก จี พี เอส มือถือได้ เน็ตสัญญาณเราไม่ดีนะฮะ โอเค ผมจะเลี้ยวนี่เนาะดูดีๆนะครับ ผมไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตไว้นะเนี่ย สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่วิ่งเลยนะฮะ ตอนนี้ผมบันทึกหน้าจอวิดีโออยู่ อันนี้ก็เป็นทางชนบทนะฮะ ทางแบบซอยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ เป็นแบบถนนก็คือสวนกันพอดีเลย สวนเลนกันนี่ก็คือต้องชะลอนะฮะ ถ้าอย่างชิดขวามากก็กระจกชน นี้นะฮะก็วันนี้หยุดนะฮะ เลยไม่ได้ไปไหน ปกติแล้วผมเลิกงานสองทุ่มอยู่แล้ว ช่วงนี้ไม่ได้เข้ากะนะฮะ เข้าแปดโมงออกสองทุ่ม ผมก็อาจจะมาทำคลิป ถ้าได้ไว ถ้าเสร็จไว ถ้าคลิปไหนเสร็จไว ผมจะอัพวันนั้นเลยนะ ประมาณเที่ยงคืนนะฮะ คลิปนี้ก็น่าจะได้วันนี้แหละฮะ ก็วันหยุดพอดี สลับวันทำงานนะฮะ ปกติวันนี้ก็จะไปทำ โอ ที นะครับ เอ็น เอส พี สกาทำงานโรงงานนะฮะ แต่ไม่บอกนะว่าโรงงานไหน ผมก็ช่วงนี้ผมเพิ่งมาทำ เริ่มทำจริงๆนะ น่าจะ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ย ก็กำลังมีผู้ติดตามนิดหน่อยนะฮะ ช่วงหลังๆ จริงๆ ไอช่องผมอะเปิดมานานแล้วนะฮะ ก็น่าจะประมาณปี สองพันสิบเจ็ด หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ก็คือเปิดไว้ก็จะมีลงคลิปนิดหน่อยนะ ก็เราไม่ได้คิดว่ามันจะมีแบบ เราไม่คิดไม่รู้ไม่เราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงเนาะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีการสร้างรายได้อะไรต่างๆนะฮะ ผมก็ไม่รู้ในส่วนนี้ บางทีผมก็หลับนะผมตัดต่อคลิป โอเคนะฮะเราก็ใกล้ถึงจุด ที่พักของเราแล้วนะครับผม ก็เป็นหอนะครับผมพักอยู่หอ โอเค อีกหนึ่งร้อยเมตรนะฮะถึงแล้ว ร้อยสี่สิบเมตร โอเคผมก็จะเปิดไฟเลี้ยวนะขับรถ จะมีรถหรือไม่มีให้เปิดไฟเลี้ยวไว้นะฮะเพื่อเพื่อความปลอดภัยสำหรับบางทีคันข้างหลังมาเร็วโห เราแบบ เราก็ถูกต้องอยู่นะแต่คันข้างหลังบางทีขับรถ มาเร็วอะไรเขาอาจจะไม่ดูฮะ เนี่ยถ้าเราไม่ระวัง ก็ เราไม่พลาดเขาอาจจะพลาดได้นะฮะ โอเคนะฮะตอนนี้เราก็ถึงหอพักของเราแล้วนะครับผม อ่ามันก็จะขึ้นว่า รี ไอ เช็คจุด นะ เพราะว่าตอนนี้ผมถึงจุดแล้วจุดจุดที่มาร์กไว้นะ ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะผมก็จะมีคลิปใหม่ๆคลิปต่างๆมากมายนะฮะอย่างคลิปบางทีผมก็อาจจะเล่นเกมนะฮะบางทีทำงานมาเหนื่อยก็อยาก แบบ พักผ่อนหรือมันจะซี เครียดซีเรียสกว่าเดิมก็ไม่รู้เนาะเล่นเกมเนี่ยแต่บางทีผม จริงๆคอนเทนต์ผมคิดไว้หลายอย่างนะแต่บางบางทีมันเลิกงานมาผมก็ จะมาออกกำลังกายบ้างชั่วโมงนึงอะไรประมาณนี้นะผม ก็คลิป อาจจะตัดต่อวันนี้อาจจะไปลงพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้นะ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะผมจะมารีวิวอะไรเนาะ